ต้อนรับสู่ภาคเหนือนะคะ เอา
ทำไมครับ
ก็เขาไลฟ์สดแล้วเนี่ย
เอาก็ไปที่ก็ไปที่ เดี๋ยวก็จะลงเอง
อ๋อโอเคโอเค
คุณก็ว่าไปคุณก็
แวะแป๊บนะคะแวะแป๊บนะคะ
อืม
สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันสงกรานต์นะคะ สงกรานต์หรือยังสงกรานต์แล้วเนาะ ทักทายทุกบ้านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่อ่าต่อไปนี้คืออุ๊ย
หมูน่ะ
อุ๊ยพูดไม่ซัดค่ะพูดไม่ซัดป๊าด
อะไรมะไฟอะไรนะ อืม
มีชะนีมีหมอนนะคะ
จะซื้อมะยงชิดนี่
จะซื้อมะยงชิด
อืมไม่มีบอก
หมักไฟ มีหมากไฟมีกระเทียมนะคะ มีไม้กวดนะคะ มีไม้กวด คณะนี้อีน้อง อีน้อง อีตี้ อีตี้ อีน้องจะเดินทางไปแอวจังหวัดน่านนะเจ้า <laughs> ไปภาคเหนือกันนะคะ ขณะนี้ได้ข่าวมาว่า เออไม่ใช่ขณะนี้ เมื่อวานนะได้ข่าวมาว่า เอ่อ รถจะติด โอ๊ยใส่รีเทนเนอร์แล้วพูดไม่ชัดอะ สรุปว่าก็ไม่เห็นติดนะคะ ไม่เห็นติด ด่านก็ก็มีนะคะ แต่เขาก็ไม่ได้ตรวจนะคะ เอาแวะตรงนี้แป๊บ อืม อัปเดตสถานการณ์ไม่มีอะไรค่ะ
มีมะยงชิด
มีหอมแดงนะคะ อันนี้คือข้างทางที่เขาขาย ยังไงมะยงชิดน่ะอุ้ยโลเท่าไหร่ไม่ติดป้ายราคาบอกเลย
แต่สามลูกเลย
อืม
มีที่เป็นลูกเล็กจัง
อ๋อยายจะกินมะไฟนะคะยายจะกินมะไฟนะคะ
เนี่ย
อืม จะเอาเมือยังไงล่ะยายจะเอาเมือยังไงล่ะ
หึ เอาแดงด้วย
อืม
เอาแดงประมาณนี้เนี่ย เอาแดงกระเป๋าไล่ผมใส่
หนึ่งท่าน Hello my friend thank you so much we are going to um Nan Nan City thank you so much thank you so much เดี๋ยวเดี๋ยวลงไปก่อนนะ เดี๋ยว เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างดิ หารองเท้าไม่เจอไม่ได้ใส่รองเท้าแล้ว นี่ this way this way go um I come from พิโลกพิโลกพิโลก and now we are going to um Nan City
เทียบด้วยละ
โอ้ แม่ค้าอู้เหนือนะเจ้า ข้างทางนะคะ ข้างทาง ดูเลียน ดูเลียน โลเท่าไหร่ดูเลียน โอ้อ่า two hundred two อ่า two hundred บาท for kilo ดูเลียน three kilo one hundred บาท เอาเอานี่ให้ยายนี่ให้ยายหน่อย
นี่เหรอ
เออ เอาเอาเอาโลเดียวโลเดียว โอเคนะคะ บรรยากาศ บรรยากาศนะคะ บรรยากาศ รถเยอะแต่รถไม่ติดนะคะ เอาละขึ้นรถละ เอาโลเดียวก็พอไอ้นั่นน่ะอ่าไอ้
เทียมถือ
หื
เทียมถือ
กระเทียม
ถือคือมันเมื่อจะเอาจะโจ
บ้านเฮากระทึก
ก็โลกบอก
โอเคนะคะ ขอบคุณนะคะ ดูเรียนแพงแพงไม่ไหวค่ะ โลละสองร้อยห้าสิบกับโลละสองร้อยดูเรียน มันแพง กินไม่ไหวแล้วเสียดายเงิน แล้วกลับไปกินขนุนก็ได้เนาะ ขนุนก็ถูก <laughs> เท่าไหร่น่ะ
ถอยเข้าปั๊มก่อน
หืม เอายาย
เนี่ยถอยเข้าปั๊ม
หมักไผ่ หมักไฟหมักไฟ มันมีปั๊มด้วยเหรอแถวเนี้ย
นี่เป็นทอง
ฮะ
ดูซีดูซีดู
โอเค
ซีเหรอ ซ่อหลาย
ไปไลฟ์สดอยู่เด้อ นานๆไลฟ์สดทีงงไม่รู้จะไปจิ้มจุดไหนเนี่ย อ๋อ มีปั๊มเหรอ ยายไม่เห็น นานๆไลฟ์สดทีไปไม่ถูกเลย อ๋อ โอเค โอเค โอเคนะคะ วางดีกว่า บ๊ายบายค่ะ จบข่าว เดี๋ยวโชเฟอร์เข้าห้องน้ำก่อน